ผู้ก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิกเปิดใจหลังเห็นข่าวยื่นศาลล้มละลายขอฟื้นฟูกิจการ จากกรณีเพจทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์หนังสือประกาศศาลล้มละลายกลางเรื่องขอฟื้นฟูกิจการบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดโดยกำหนดวันนัดไต่สวนคำร้องวันที่ 31 สิงหาคมนี้ล่าสุดนายณกร กรหิรัญหนึ่งใน3ผู้ก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิกได้เดินทางมาดูแลธุรกิจที่เชียงใหม่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวกรณีที่มีข่าวว่าวุฒิศักดิ์คลินิกล้มละลายและทำเรื่องขอฟื้นฟูว่ามีคนโทรศัพท์มาหาตนเยอะมากถามว่าคุณเอกกำลังล้มละลายเหรอเป็นเจ้าของหรือเปล่าก็ต้องขอบอกว่าตนนั้นยังมีหุ้นอยู่ในวุฒิศักดิ์คลินิกนิดหน่อยก่อนหน้านั้นมีผู้ถือหุ้นใหญ่เข้าไปบริหารและครั้งนั้นก็เอาเรากลับไปบริหารด้วยก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งในบริษัทก็มีหุ้นส่วนใหญ่หุ้นส่วนเล็กจากนั้นก็ให้ตนออกมาและทำการบริหารเองตนก็ออกจากการเป็นผู้บริหารเสียใจและตกใจมากในตอนนั้นตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารวุฒิศักดิ์คลินิกแต่อย่างใดเป็นเพียงผู้ถือหุ้นเล็กๆของวุฒิศักดิ์ในปัจจุบันตนไม่ได้ล้มละลายอาจจะเข้าไปซื้อหุ้นเล็กๆน้อยๆไว้หลายร้อยล้านก็ถือว่าเราได้ทำธุรกิจอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกันนายณกรหนึ่งใน3ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปเจ้าของคลินิกชื่อดังวุฒิศักดิ์เปิดเผยอีกว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทวุฒิศักดิ์และไม่ได้ร่วมบริหารมาหลายปีแล้วหลังจากที่ขายหุ้นวุฒิศักดิ์ส่วนใหญ่ไปคงเหลือหุ้นเพียง 17% เท่านั้นปัจจุบันตนได้แยกออกมาทำธุรกิจส่วนตัวซึ่งมีธุรกิจโรงแรมชาลาน้ำวัน 6 ตรงข้ามวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ธุรกิจขายเครื่องมือแพทย์ธุรกิจขายอาหารเสริมสุขภาพและธุรกิจผลิตหน้ากากอนามัยซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดีมีคนโทรศัพท์เข้ามาหาผมเยอะมากเข้าใจว่าผมเป็นเจ้าของวุฒิศักดิ์ขอฟื้นฟูกิจการเป็นการเข้าใจผิดเพราะผมไม่ได้บริหารวุฒิศักดิ์มานานหลายปีแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับวุฒิศักดิ์เลยอดีตเคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งแต่ปัจจุบันผมทำธุรกิจส่วนตัวของผมซึ่งไปได้ด้วยดีเมื่อก่อนเคยถือหุ้นวุฒิศักดิ์จำนวนมากเมื่อขายแล้วผมก็เหลือหุ้นเพียง 17% ในวุฒิศักดิ์เท่านั้นอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคิดดีกับเราตลอดเราก็มีธุรกิจอื่นอีกมากมายตนก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ได้ยินข่าวเรื่องวุฒิศักดิ์คลินิกล้มละลายเพราะเรานั้นเป็นผู้ร่วมก่อตั้งครั้งแรกทำเติบโตได้มาตั้งนานและสงสารน้องๆที่อยู่ที่วุฒิศักดิ์ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารมากกว่าผู้สื่อข่าวได้สอบถามพนักงานวุฒิศักดิ์คลินิกสาขาที่เชียงใหม่ที่เปิดในห้างดังกลางเมืองเชียงใหม่ก็ได้คำตอบว่าทางห้างไม่ยอมต่อสัญญาให้และทางวุฒิศักดิ์ก็ได้ขนอุปกรณ์ทั้งหมดที่สาขานี้กลับเข้ากรุงเทพส่วนพนักงานสาขาได้ไปหางานทำใหม่บางคนก็ตกงานและบางคนก็ยังหางานอยู่ทั้งนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดเรื่องของการไม่ต่อสัญญาว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีการยื่นขอล้มละลายและทำเรื่องขอฟื้นฟูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่